We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible Course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร Emmaus ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับหนุนใจให้ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริม สร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
You know, everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future,
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร Emmaus นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนเพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, it is time for you to sign up for Emmaus Bible Course online.
ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องสมัครเรียนหลักสูตร Emmaus ออนไลน์นะครับ
Now, remember, we have three courses.
เรามีด้วยกัน3หลักสูตร
So you start with course one.
ก็เริ่มตั้งแต่หลักสูตรที่1
But for those who have finished course one, come back for course two.
สำหรับใครก็ตามที่จบจากหลักสูตรที่1แล้วยังไงอย่าลืมกลับมาเรียนต่อหลักสูตรที่2
And we also just introduced Course 3.
แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่เราจะมีหลักสูตรที่3
So once you finish course 2, you can come for course 3.
อันสำหรับคนที่จบจากหลักสูตรที่2แล้วสามารถที่จะเรียนต่อในหลักสูตรที่3 ได้
So please click the link underneath this video
ยังไงอย่าลืมที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอ นี้
and look at all the subjects we offer.
เพื่อที่คุณจะได้ดูวิชาต่างๆที่อยู่ในแต่ละหลักสูตร
And I guarantee that each subject will powerfully strengthen your faith.
และผมรับประกันเลยว่าแต่ละหลักสูตรแต่ละวิชาจะเป็นสิ่งที่เสริมกำลังคุณในการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ
Studying the Word of God is always a spiritual warfare.
การศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ามันก็จะเป็นสงครามฝ่ายวิญญาณทุกครั้งเลย
But it is worth it all.
แต่ยังไงมันก็คุ้มค่าเสมอ
So we hope to see you in the classes.
เราเองก็หวังว่าจะเจอกับทุกคนในชั้นเรียนนั้นนะครับ
This week we are talking about a spiritual mind.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องความคิดตามฝ่ายพระวิญญาณ
And I think a lot of Christians does not have a biblical concept of this truth.
และผมเชื่อว่าคริสเตียนหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้เข้าใจความหมายตรงนี้ให้ตรงกันกับบริบท
But you see, if you study the scriptures, you see that this is God's will for us.
แต่ถ้าคุณศึกษาจากพระคัมภีร์จริงๆคุณก็จะเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นความประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา
God wants us to be spiritually minded,
พระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนที่มีความคิดตามฝ่ายวิญญาณ
which means that our thoughts,
นั่นหมายความว่าความคิดของเรา
our emotions,
อารมณ์ของเรา
our perspective, our beliefs,
มุมมองของเราความเชื่อของเรา
our reactions to life
แล้วท่าทีการตอบสนองที่เรามีต่อเรื่องต่างๆในชีวิต
is guided and empowered by the Holy Spirit.
ก็ถูกนำและได้รับการเสริมกำลังมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
So as Christians,
ในฐานะของคริสเตียน
we not only receive the Holy Spirit when we get born again,
เราไม่เพียงแต่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ตอนที่เราบังเกิดใหม่ เท่านั้น
but every single day,
แต่ทุกๆวัน
we give control of our lives to the Holy Spirit.
เราจะต้องอนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ควบคุมเหนือชีวิตของเรา ด้วย
And that is a spiritual mind.
แล้วตรงนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่มีความคิดตามฝ่ายวิญญาณ
We're not talking about acting all self-righteous and looking down on other people.
เราไม่ได้พูดถึงการแสดงท่าทีว่าเราเป็นคนชอบธรรมแล้วเราก็ดูถูกคนอื่น
We're talking about the leadership of the Holy Spirit.
เราพูดถึงการที่เราอนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเป็นผู้นำชีวิตเรา
Living by the power of the Holy Spirit.
แล้วก็เราเป็นคนที่ดำเนินชีวิตโดยการพึ่งฤทธิเดชของพระวิญญาณ บริสุทธิ์
The truth is we don't have strength in ourselves to live like God wants us to live.
ในความเป็นจริงก็คือเราไม่มีกำลังเพียงพอที่จะดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระเจ้าได้เอง
That's why when we get born again, the very Spirit of God comes and lives in us.
นี่คือเหตุผลว่าเมื่อเราบังเกิดใหม่พระวิญญาณของพระเจ้าก็ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในเรา
If you have seen puppet shows,
ถ้าคุณได้เห็นการแสดงหุ่นมือ
kids like puppet shows, right?
เด็กๆก็จะชอบการแสดงหุ่นมือกันมาก
But these people take this puppet and they put their hand inside the puppet.
เพราะว่าคนที่เขาแสดงเนี่ยเขาก็จะเอา เอาหุ่นมาใส่ในมือของเขา
And this puppet, they have no life of its own.
แล้วเราก็จะเห็นว่าหุ่นเนี่ยมันไม่ได้มีชีวิตอยู่ในตัวมันเอง
But they're animated by the hands of the people.
แต่มันสามารถที่จะเคลื่อนไหวหรือพูดได้เนี่ยเป็นเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเอามือไปใส่ในหุ่นนั้น
That's a great example of the Christian life.
เพราะนั่นก็คือถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยสำหรับชีวิตคริสเตียน
God wants us to live a certain way.
พระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระองค์
Obviously, He wants us to live right.
คือพระองค์ต้องการให้เราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง
He wants us to live in victory.
พระองค์อยากจะเห็นเราดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะ
He wants us to bear the fruit of godly character.
และพระองค์เองก็อยากจะให้เราได้เกิดผลตามลักษณะของพระเจ้า
He wants us to be fruitful in the purpose of God for our lives.
พระองค์อยากจะให้เรานั้นเกิดผลมากตามจุดประสงค์ที่พระเจ้ากำหนดไว้ในชีวิตเรา
But we are weak in ourselves.
แต่ในตัวเราเองเนี่ยเราอ่อนแอ
We tend to go astray.
หลายๆครั้งที่เราก็มักจะเดินหลงทาง ตลอด
We tend to be very quickly influenced by the things of the world.
แล้วเราก็มักจะได้รับอิทธิพลมาจากสิ่งต่างๆของโลกนี้อย่างรวดเร็ว
So God helps us by giving us the Holy Spirit to live in us.
พระเจ้าก็เลยช่วยเราโดยการให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เนี่ยเข้ามาอยู่ในเรา
But that is not the end of the story.
แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่ตรงนี้เท่านั้น
God wants us to also, by knowledge and wisdom, actively give control of our lives to the Holy Spirit.
ด้วยความรู้จากถ้อยคำของพระเจ้าด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าอยากจะให้เราเนี่ยใช้สิ่งเหล่านี้ในการอนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาควบคุมอยู่เหนือชีวิตเรา
So it's very simple to understand, actually.
จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายมาก
A spiritual mind
ความคิดตามฝ่าย วิญญาณ
is a person whose life is controlled by the Holy Spirit.
ก็คือคนที่เขาอนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยควบคุมชีวิตของเขา
Our emotions
อารมณ์ของเรา
are controlled by the Holy Spirit.
ก็ถูกควบคุมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์
Our thoughts, our choices are controlled by the Holy Spirit.
ความคิดของเราการตัดสินใจของเราก็ถูกควบคุมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์
And this is something that we continue to grow in this life.
นี่ก็คือสิ่งที่เราทุกๆคนก็จะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆในการดำเนินชีวิตบนโลกนี้
No Christian reaches a point of growth where they become perfect.
ไม่มีคริสเตียนคนไหนที่บอกว่าโอ้ฉันเนี่ยเติบโตมาจนถึงจุดที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว
That's why it's a journey for all of us.
นี่คือเหตุผลว่ามันเป็นการเดินทางของเราทุกๆ คน
But when you look at Christians,
เมื่อคุณมองดูคริสเตียน
you see that they have different levels of spiritual growth.
คุณก็จะเห็นว่าคริสเตียนแต่ละคนเนี่ยมีระดับการเติบโตทางฝ่ายวิญญาณที่ไม่เท่ากัน
There are some Christians who are born again, but they have absolutely no control of their emotions.
เพราะคริสเตียนบางคนบังเกิดใหม่แล้วก็จริงแต่เขาเองก็ไม่ได้แบบสามารถควบคุมอารมณ์อะไรของเขาได้เลย
In negative emotions just takes over their life.
มันเหมือนกับว่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์หงุดหงิดเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเขาได้ง่ายมาก
There are Christians who have no control over their belief system, over their thought life.
หรือว่าคริสเตียนบางคนเองก็ไม่ได้ควบคุมอยู่เหนือระบบความเชื่อของเขาหรือว่าระบบความคิดของเขา เลย
It's like they allow all these negative things to come and lead their lives.
เขาก็จะยอมให้สิ่งต่างๆไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตมาเป็นตัวกำหนด ชีวิตของเขาการกระทำของเขา
That does not mean they're not born again.
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ได้บังเกิดใหม่นะ
That means they need to have more and more of a spiritual mind,
นั่นหมายความว่าเขาจำเป็นที่จะต้องมีความคิดของพระวิญญาณมากขึ้น
which actually is the process of spiritual growth.
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกระบวนการในการเติบโตมากขึ้นทางฝ่ายวิญญาณ
Spiritual growth leads to spiritual mind.
เพราะว่าชีวิตการเติบโตทางฝ่ายวิญญาณนั้นน่ะก็จะมาจากการที่ความคิดของเราเนี่ยเป็นความคิดที่ตามพระวิญญาณมาก ขึ้น
And so, when we don't grow in Christ,
เพราะเมื่อตัวเราเองไม่ได้เติบโตมากขึ้นในพระคริสต์
we can have carnal mind.
เราก็อาจจะยังเป็นคนที่มีความคิดตามฝ่ายเนื้อหนังอยู่
Just think about this.
อยากจะให้เราลองคิดแบบนี้นะครับ
So you have a Christian here,
เรามีคริสเตียนอยู่
and you have a non-Christian here.
แล้วก็มีคนที่ยังไม่ได้เป็น คริสเตียน
And so the Christian believes the same things that non-Christian believe.
แล้วคริสเตียนเองก็มีความเชื่อที่เหมือนกันกับคนที่ยังไม่ เชื่อ
They have the same emotions like the non-Christian.
มีอารมณ์ที่เหมือนกันกับคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียน
They have the same perspective of things in the world like the non-Christian.
มีมุมมองเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในโลกนี้เหมือนกันกับคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียน
They react to the things of the world just like the non-Christian.
เขาก็มีท่าทีตอบสนองกับสิ่งต่างๆในโลกนี้เหมือนกับคนที่ไม่ได้เป็น คริสเตียน
So that is a carnal Christian.
นั่นก็คือคริสเตียนที่ยังมีความคิดตามฝ่ายเนื้อหนัง
Now they can have a spiritual mind,
เขาสามารถที่จะมีความคิดตามฝ่ายวิญญาณ ได้
but they must cooperate with the Holy Spirit.
เพียงแต่เขาแค่ให้ความร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นเอง
For the non-Christian, he has to be first born again.
แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นคริสเตียนอันดับแรกเขาต้องบังเกิดใหม่ก่อน
But for the Christian, he already has the Holy Spirit.
สำหรับคริสเตียนแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเขาอยู่ แล้ว
So it's just a matter of growth and giving control to the Holy Spirit.
มันเป็นแค่เรื่องของการที่เราจำเป็นจะต้องเติบโตขึ้นแล้วก็ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ควบคุมอยู่เหนือชีวิตของเรา
The opposite of a spiritual mind is what we call the carnal mind.
สิ่งที่ตรงข้ามกันกับความคิดตามฝ่ายพระวิญญาณก็คือความคิดตามฝ่ายเนื้อหนัง
And yes, carnal mind includes, thinking about evil things or sinful things.
และความคิดตามฝ่ายเนื้อหนังนั้นก็รวมไปถึงการคิดถึงสิ่งที่ไม่ดีการคิดถึงสิ่งที่มันเป็นกิเลสตัณหา
But actually, the real definition is this.
แต่คำนิยามจริงๆแล้วก็คือ
When we don't think in line with the Word of God,
เมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดของเราเนี่ยไม่ได้คิดตรงกันกับถ้อยคำ พระเจ้า
when we don't believe in line with the Word of God,
เมื่อเราไม่ได้เชื่อตามถ้อยคำของพระเจ้า
we don't make choices in line with the Word of God,
หรือเราไม่ได้ตัดสินใจตามแนวทางของพระเจ้าตามถ้อยคำของพระองค์
that is the carnal mind.
อันนั้นก็คือความคิดในฝ่ายเนื้อหนัง
Now, before we go further, let's read Romans chapter 8, verses 5 to 6 first.
เดี๋ยวตอนนี้อยากจะให้เรามาอ่านในโรมบทที่8ข้อ5ถึงข้อ6ด้วยกันก่อน
It says, "For those who live according to the flesh set their minds on the things of the flesh, but those who live according to the Spirit, the things of the Spirit."
เพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็ปักใจในสิ่งซึ่งเป็นของของเนื้อหนังแต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณ
So we see here two focus of the mind.
เราก็ได้เห็นตรงนี้ว่าความคิดเนี่ยจดจ่ออยู่ในสองส่วนด้วยกัน
On the things of the flesh.
ก็คือความคิดหนึ่งเนี่ยจดจ่ออยู่ในสิ่งที่เป็นของเนื้อหนัง
Now, things of the flesh here means
สิ่งที่เป็นของเนื้อหนังตรงนี้นี่หมายถึง
things that are contradictory to the Word of God, to the finished work of Jesus.
เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับถ้อยคำของพระเจ้าและการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
It's not just talking about, when you think about food or holiday or whatever, things about life.
คำว่าความคิดตามฝ่ายเนื้อหนังตรงนี้ไม่ได้เป็นการที่เราคิดถึงเรื่องของอาหารเรื่องของการไปเที่ยวหรือว่าเรื่องของการแบบว่าอะไรต่างๆในชีวิตของเรา
Obviously those <laughs> things are not sinful.
คือแน่นอนว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็ไม่ได้ว่าบาปเลย
Those things don't contradict the will of God for your life.
แล้วการคิดถึงสิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่ได้ขัดแย้งกันกับจุดประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตคุณ
Things of the flesh simply here means
แต่ว่าสิ่งที่เป็นของของเนื้อหนังในข้อนี้นั้นหมายถึง
things that don't align with who you are in Christ.
การคิดถึงสิ่งที่ไม่ได้ตรงกันกับตัวตนของคุณในพระคริสต์
Things that don't align with God's plan for your life.
สิ่งที่ไม่ได้ตรงกันกับแผนการของพระเจ้าในชีวิต
Things that don't align with the will of God for your life.
สิ่งที่ไม่ได้ตรงกันกับความประสงค์ของพระเจ้าในชีวิต
So a carnal mind can also be this.
ดังนั้นเนี่ยความคิดตามฝ่ายเนื้อหนังสามารถจะเป็นแบบนี้ ได้
When you start thinking, well, I have no value.
เมื่อคุณเริ่มคิดว่าเฮ้ยฉันเป็นคนที่ไม่มีค่า เลยอ่ะ
I have no worth.
ฉันไม่มีคุณค่าที่ดี เลย
Did you know that's a carnal mind?
คุณรู้ไหมว่าการคิดแบบนี้ก็คือความคิดตามฝ่ายเนื้อหนัง
That is a mind set on the things of the flesh.
นั่นคือความคิดที่คุณกำลังจดจ่อไปกับสิ่งที่อยู่ในเนื้อหนัง
Because that is not in line with the truth.
เพราะมันไม่ได้ตรงกันกับความจริงของพระเจ้า
You have worth, the Word of God says.
เพราะถ้อยคำของพระเจ้าบอกว่าคุณเป็นคนที่มีค่ามาก
Right? You have value. Christ demonstrated that by going to the cross for you.
คุณเป็นคนที่มีค่ามากและพระเยซูคริสต์ก็ได้แสดงสิ่งนี้ให้คุณเห็นโดยการยอมสละชีวิตของพระองค์เนี่ยตายแทน คุณบนกางเขน
You see, but a carnal Christian
แต่ว่าคริสเตียนที่มีความคิดตามฝ่ายเนื้อหนัง
is thinking wrong about his or her identity all the time.
ก็จะคิดถึงตัวเองหรือว่าตัวตนของเขาในทางที่ผิดอยู่ตลอดเวลา เลย
Whereas a spiritual mind
แต่ความคิดตามฝ่ายพระวิญญาณ
is always thinking about his or her identity in line with who he is in Christ or she is in Christ.
เขาก็จะ คิดถึงตัวเขาเองหรือตัวตนของเขาเนี่ยในพระเยซูคริสต์ เสมอ
You see, we have to understand what it means to have our mind set on the things of the flesh.
ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้าใจความหมายที่ข้อนี้บอกว่า ปักใจอยู่ในสิ่งซึ่งเป็นของของเนื้อหนังนั้นมันคืออะไร
Anything that is in contradiction to the truth of the Word of God
คือทุกอย่างเลยที่ขัดแย้งกับความจริงของถ้อยคำพระเจ้า
is thinking about the flesh.
นั่นก็คือความคิดตามฝ่ายเนื้อหนัง
If you believe you're still a sinner and not righteous,
ถ้าคุณยังคิดว่าตัวเองเป็นคนบาปอยู่ยังไม่ได้เป็นคนชอบธรรม เลย
that's a carnal mind.
นั่นก็คือความคิดตามฝ่ายเนื้อหนัง
If you don't see that you're blessed in Christ,
ถ้าคุณไม่ได้เห็นว่าตัวคุณได้รับการอวยพรแล้วในพระคริสต์
that's a carnal mind.
อันนั้นก็คือความคิดตามฝ่ายเนื้อหนัง
And so, the mind that is set on the things of the flesh
แล้วความคิดเนี่ยที่คิดตามฝ่ายเนื้อหนัง
leads to defeat.
ก็จะนำเราไปสู่ความพ่าย แพ้
It leads to more and more bondage and confusion.
นำไปสู่ความสับสนการตกเป็นทาสที่มากขึ้น
But it says here, but those who live according to the Spirit,
แต่ผู้ที่ดำเนินชีวิตตามฝ่ายพระวิญญาณ
they set their minds on the things of the Spirit.
ก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณ
Things of the Spirit.
สิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณ
What does that mean? First of all,
ตรงนี้หมายความว่าอย่างไรก่อนอื่นเลย
it's the Word of God.
นี่คือถ้อยคำของ พระเจ้า
Did you know that the Holy Spirit always works in our lives through the Word of God?
คุณรู้ไหมว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเราโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
You cannot focus on the Holy Spirit without focusing on the Word of God.
คุณไม่สามารถจดจ่อที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ถ้าคุณไม่จดจ่อที่ถ้อยคำของ พระเจ้า
The Holy Spirit renews our mind through the Word of God.
พระวิญญาณบริสุทธิ์เองก็ปรับเปลี่ยนความคิดให้กับเราใหม่โดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า
So a spiritual mind
ความคิดตามฝ่ายพระ วิญญาณ
is always focused on the Word of God,
ก็จะเป็นความคิดที่จดจ่ออยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
because the Holy Spirit is the author of the Word of God.
เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่เขียนพระคัมภีร์
And so we're trying to understand from the Bible,
เราเองก็อยากจะเข้าใจให้ตรงกันกับพระคัมภีร์ด้วย
right, what it means to have a carnal mind and a spiritual mind.
ว่าเป็นอย่างไรกับการที่เรานั้นมีความคิดตามฝ่ายเนื้อหนังหรือมีความคิดตามฝ่ายพระวิญญาณ
We'll continue this tomorrow. Let's pray.
เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรากลับมาเรียนตรงนี้กันต่อนะครับวันนี้ให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อน
Father, we thank you for this brand new day
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันใหม่ นี้
and for all the victories and blessings you have in store for us.
สำหรับชัยชนะและพระพรทั้งหมดที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับ เรา
We thank you for the guidance of the Holy Spirit today.
เราขอบคุณสำหรับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันนี้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. God bless you. Have a good day.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับและขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในวันนี้
We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร Emmaus ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so Sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับหนุนใจให้ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริมสร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
Everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future,
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร Emmaus นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะ ซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนเพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้